สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปองปาย เอฟ ซี สุขุสุคนด้วยจ้ะ พบพ่อกับสาวกะเลิง Channel คือเก่า
ลมดีเนาะ
วันนี้หลังเลิกงานจ้ะพี่น้องหากันเลิกงาน
แรงๆเงี้ยบ่
แรงๆมาหาเก็บผักจ้ะเก็บผักกูด
บรรยากาศพี่น้อง
เก็บผักกูดก่อนเก่าเฮา
บรรยากาศ สวนยาง
นี่ค่ะ
แล้ววะ โอ้ยยอดงามเนาะ
เก็บผักไปกินกับ ป่นกับเจียวปลาแดกเนาะบ่าวตองเนาะ
แซ่บได้ผักนี่
เมื่อหันเก็บไปบ่พอพี่น้องแป๊บ ลวกเธอเดียวสองเทื่อหมดเลย
มีย้อนอยู่ งามเลยย้อน
โอ้
ยอดใหญ่เนาะรอบนี้
ฝนตกใส่ดิ เอ๊ะทำไปอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เด้อ
อืม มันเอาไปหลายๆนะบ่าวตองเนาะ
มันน่ะบ่พอกิน
บ่พอกินไปหน่อยโพด
ใส่มันกินได้หลายมื้อ
ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ อ๋อบ่ตองงามนะ
ใส่
อืมนี่ดิ พี่น้องเด็ดอ่อนๆเลยดิ แต่สะอ่อน ว้าว นี่ก็งามนี่
อู้ยอดนี่
น้อย นี่ยอดหากระโปรง ขนาดมือนี้เนาะ
งามมัน
งามหลาย ไม่ต้องไปใส่เลย ครับ พี่น้อง สะออน ไม่ต้องไปทางไหนเลย ยังอยู่บนเก่าเลยครับ
มันแรงบ่ได้มีเลยเนาะ
ฝนบ่ตก
ใครอยู่อันนี้ออกยอดแล้ว
ตกแล้ว ทางไหนอีก
ยอดนี่ด้วยนี่ข้างล่าง
เฮ้ย บอก คือบอกว่า โอ้ย ผมยอดนี่ เอาเป็น จริงๆแต่แบบนี้นี่คักขนาดเนาะ
นี่วะ
ยอดเป็นอวบ ดู
บ่เห็นข้างล่าง
บ่ตองก็จะเด็ดนำบ่ตองกะมันมือนี่ดิ
มีเก๋
อึดไปสั่งนี่บ่ตอง แม่นมดนี่ค่ะโอ้เบิ่งนี่นะ
หวานดี
ก้านมันเซฟ
ได้
เอาเลยคือทางเลือก นี่ดิ
ได้นี่
นี่ดิ
เอาเป็นหน้าเป็นหน้าไป เอาหน้านี้ก่อน นี่ดอกนี้
ใส่ โอ้แม่นมด เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย นี่นี่ เนาะแม่นหมดเลยเนาะ
มันอ่อนทั้งนั้นเลย
อ่อนทั้งนั้น โอ้เด็กพี่น้องมันนี่ กัน อ๋อเป็นยังไงนี่ยอดที่ต้องการ อืมโอ้พี่ว่าสองยอด อืม ดิ งามงาม อืมโอ้ งามงามก็บ่เห็น
กูด กูดแท้นี่
นี่ดิ เพิ่นให้ยอดบ่มุกเนาะแบบนี้เนาะเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ นี่ โอ้ยหลายเนาะบ่ตรงวังนี่
มันตกถึกเด้
โอ้โหเป็น ป่าเลยวังนี้ไหม พี่โอ้ ยอดนี่นะ แบบนี้โอ้โห เดี๋ยวยันนี่ก่อน
เอาเอาเอาขึ้นมานี่
โอ้ยเขาใครบ่เห็นนี่ค่ะ
อืม
เฮ้ของเท่
กูดของแท้
กูดของเท่ ดูฟู ฟังต้นใหญ่มันสิยอดใหญ่เนาะบาตังเนาะ
แม่น
ถ้าต้นใหญ่ก็ยอดใหญ่จ้ะ ต้นน้อยก็ยอดน้อย
งามตามสัดส่วน
อุ้ยโอ้ข้างล่างยอดนี้
อืม
สองยอด ยอดน้อยนั่น หลายนั่นแหละบางทีเราก็บ่เห็น
คือกันเนาะ
งาม นี่ สาวไข่มักแบบนี้สาวไข่ แบบนี้ก็กินอยู่แต่ว่า พูดถึงว่า
นี่เรื่อง
มักกิน ตัวเพิ่นขอดขอดนี่ โอ้ยเหรอ เปิดในพี่น้องเบิ่ง
เอ้ยยอดนี่
สุดยอดเลยมันวะ บางอ่ะบางยอดก็อาจสิบ่เห็นเลยจ้ะพี่น้อง
เอาเลยว่าไหม
มันอยู่พื้น
งามงามพี่น้องนี่
มันอยู่พื้นมันอยู่ข้างล่าง อืม
ไปนี่โดะไปทางยังบ่ไป
เห็นไหม มีอยู่ นี่ดิแม่นหมด
มันก็มียอดคู่ต้นอะไรเนาะจริง
มีคือต้น อู้นี่ดิที่เดเมื่อกี้นี่เห็นแวบๆนี่
ๆนั่นแหละ
นี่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 
นี่ยอดยอดกูดๆนี่
นะ บ่เห็นเพิ่นเนาะ เห็นข้างหน้า
เก็บดึงแถวนี้ดุน
มันก็มีเด็กเนาะนี่ก็ได้
เอายอดนี้ดูกูดๆนี่
อุ้ย อุ้ยสองเนาะ ข้างในคือ
โป๊ะโล
สองเนาะสามเนาะ อุ้ยผู้ดีเนาะ
กูดของแท้เนาะ หากออก
อุ้ยก็แม่นอุ้ย บ่หวาดบ่ไหวเลยพี่น้องลายแต่แท้ อย่างงามๆมื้อนี้
นี่นี่นี่โอ้ย
ปะโต ข่อยคือบ่เห็นเจ้า ที่ใดนี่นี่นี่ นี่ ของหมัก หาเบิ่งวางต้นใหญ่ๆยอมนเป็นใหญ่นะบ่ต้องโอ้ทีนะ มันใหญ่เลย
ต้นนี้ดีนี่บ่ใหญ่ปานใดบ่
แม่นเลย
นี่พี่น้อง กูดกูด นี่
พี่เนาะพี่
มันหมดแถวนี้ฮะ
เพิ่นหาบกุแล้วนี่ เพิ่นกายยามละเพิ่นใหญ่ละ
ขึ้นแล้วเนาะ
เพิ่นขึ้นละ เมื่อกี้เขาย่างมาเรียงบ่ตรงนั้น
เข้ามานี่แหละมันกินอ้อมมัน
บอกโอ้ยเอายอดนี่ก็ซะคืองามแท้เขาก็บ่เห็นเมื่อกี้ เขาย่างบ่ฮอด
มันหลายเนาะ
โอ้พี่เจ้า
กูดอยู่นี่บ่
กูดอยู่นี่ นี่เด้อันนึงก็ เห็นบอกอยู่ข้างล่างแล้วเขาบ่เห็น
พี่เพิ่นกำลังสิขึ้น อืมตัวนี้ กูดกูด
เมื่อกี้นี่เขาย่างไปเป็นหนาเนาะ
มันหลาย
พี่ดิพี่ดิพี่เห็นบอกอ้อมไปอ้อมมา
เนาะ แบบนี้สุดยอด
นี่ก็แม่นอีก ว้ายสะอดข้าม เดินหนาไปอีก โอ้มือนี้ฮะสะอดที่ยอดงามๆ
เต็มตาเลยมันนี่เนาะ
เอาเต็มเลยแหล้วมือนี้
เอาดูยอดนี่
แม่น กิน ลวกเทื่อเดียวนึงสองเทื่อลวกเทื่อเดียว หมดแหละ อันนี้นะ
ผักบุดีซื้อพี่น้องสนุกเลือกสนุกเก็บ หาง่ายเนาะหากินง่าย บางบ่อนกับบุมี
ว่าจะบางบทเนาะ ทางผู้บ่บ่ต่อ
แถวนี้ก็มีบ่อนเดียวนี่เลยเนาะ
เจ้าเลยเฮาบ่จัก เฮาบ่จักเนาะอันนี้อันนี้เป็นสวนเฒ่าแก่เฮาเนาะ สวนเฒ่าแก่จ้า
ยางเขาเกะนี่
ยางเฒ่าแก่
นี่อันนี้นี่นะ
สวนยางเฒ่าแก่เสาไข่นี่ล่ะแต่เฮาบ่ได้เฮ็ดสวนยางเนาะบ่ตองเนาะ
นี่สวนปาล์ม
เฮาเฮ็ดสวนปาล์มจ้ะ
งัวประมาณนี้นี่เลยที่เฮาเขาเข้าเลยนี่
แม่นบ่
เออไปไปไปทางคุณ
ทางพี่จ้ะ
พี่น้อง บ่อนเก่าเขาเขาผ่าน แต่เอาบนไม้บัดนี้ แล้วแถวนี้แหละ
เฮ้ย
มีบ่
นี่
โอ้ยอนใหญ่แค่นี้
นี่คือเก่า
นี่
เอ้ย โอ้โห เอาไปเลย ดีป้าดหนึ่งยอด หายเนาะ
เลือกเอาเลยพี่น้องมันเลือกเอาเน้นๆเลย
ลูก สายตาดีกว่ากัน
เลือกเอาแบบนี่นี่ เอาแบบยอดใหญ่ๆเลยมันนี่นะ
ว้า พี่เนาะพี่ก็ให้งาม ปุ๊บ พี่ นี่ก็งาม ปุ๊บ
พี่น้อง
พี่ โอ้โหเดี๋ยว นี่นี่ โอ้ยมีแต่ยอดเท่านี้มีแต่ยอดได้กูดๆไหม นี่ นี่ยอดหากระโปง นี่แน่ทางค่ะนี่อยู่แล้วเหรอเนาะ
นี่แน่บ่เห็น
มันแต่ละยอดไหม พี่พอต้องยอดนี้
ยอดกูด
โอ้โหพี่ยอดกูด ใหญ่แล้ว
มันมีด้วย อ๋อยอดนะ
นี่ ถอยถอยถอย
นี่ยอดนี่นี่ถึงบ่
ถอย
นี่ของยอดได้หมด
บอก
อืมยอดหนึ่งกูดกูดนี่
ถอยมาถอยมา
ยอดนี่ดีจ้ะ
ถอยมาข้างหลัง
เนาะ บักงอมยอดนี่
บอเห็นบอ เปิดผ้าม่านกั้งให้เลย ดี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  อันนี้ก็ได้เงินหักก็ได้ หูขุดกูเดี๋ยวเอาเงินนี่ก็ ที่ใด ถ้าใครเห็นแวบๆ ถึง
นี่ดินี่ยอด
ไม่ได้เห็นดินี่ พี่สายตาเหลือบมาเห็นพี่สองยอดสามยอดสี่ยอด
เต็มเลยวะ
เต็มอยู่บอนเดียว โอ้ อุ้ยแถวนี้ หาอีกหาอีก สองยอดสามยอด สามสี่ยอดคือกันแหละ
อันนี้นี่นี่
อุ้ยบ่เห็น ดี
นี่พี่น้อง
เต็มเลยนี่
เลือกเลือก
เป็นยอด มันทำบ่ใหญ่ปานใด อุ้ยสองยอดดิน บริเวณยอดเดียวดิน โอ้โหแล้วใครจะเอาเอง
ลวกกิน ก็จะข้าวปุ้นบัดนี้บ้าง
ปุ้นน้ำประเด็กเนาะ
เออคักขนาด แต่ต้องลวกได้ครับอันนี้เนาะ
ลวก
เฮ็ดได้หลายอย่างพี่น้อง ต้มจืดอีหยังก็ได้ ว่ารสชาติดีอยู่เด้ นี่ กูดๆอยู่สองยอดนี่
สาม พอดีบ่ต้อง ค่อยวนมา กลับมาที่เดิม ก็มีคือเก่า ไม่ได้ไปใส่มาใส่หาแถวๆนี้แหละ ดูดิ
นี่พี่น้องบัดนี้
เต็มตาแล้วจ้ะ ตาสะออน
งามเลยผม
ไปเมื่อเฮาบัดนี้ค่ำแล้วเมื่อเฮ็ดกับข้าวป่ะ
คำแล้วพี่น้องเขาเขายังบ่นิ่ง
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า เดี๋ยวก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวกะเลิง Channel นี้ด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ